สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวจุคนกินแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะมาใส่ดางไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ มาใส่ไว้มื้อเช้ากับแม่สองคน ก็เลยสิมายามเลยพี่น้อง โอ้ น้ำหนองแปนพี่น้อง หลายคักพี่น้องมื้อนี้ น้ำหลากคัก มื้อเช้ายังบ่หลายปานนี้พี่น้อง บัดนี้หลายเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งปลาพี่น้องเด้อ เบิ่งปลาเนี่ยแหละพี่น้อง เต็มปากลากเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มานี่ผมจะให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ปลาเลยพี่น้องเด้อ น้ำหนองแปนครับ บรรยากาศหนองแปนครับ น้ำไหลครับพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าบ่ไหลปานนี้ บัดนี้มันไหลครับพี่น้อง เบิ่งปลาพี่น้อง มีแต่ปลากระเดิด <laughs> มีแต่ปลากระเดิดเด้อพี่น้อง หลายแฮง เดี๋ยวผมก็สิยามก่อนเด้อพี่น้อง ยามไปแล้วก็ เดี๋ยวจังตัดเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ เดี๋ยวยามไปก่อน สิพ้นแล้วผมแรงนี่ หลายแฮง โอ้ย บดโดนเติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนอันเก็บแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง อันนี้ดาง 3 เส้น 5 เลยพี่น้อง ดางปลาน้อยครับ บ่ได้ใส่ปลาใหญ่ดอก โอเคละของเดี๋ยว